นะครับกะมาถึงคันที่4นะครับประมาณ6 โมงแลงนะพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ กะ ตัวนี้กะยามแลงมันก็มืดแล้วพี่น้องคันที่4ของมื้อนี้นะครับแล่นจากเตางอยมานะครับ100 กว่าโลพี่น้องกว่าจะมาฮอดนะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ2 ชั่วโมงกว่านะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็ฝนตกน้ำเน่ นะครับ เป็น L5018 นะครับผม อยู่ที่อำเภออากาศอำนวยนะครับจังหวัดสกลนครบ้านยังพ่อ บ้านนี้ บ้านยังก็ โพนกอ บ้านโพนกอพี่น้องเด้อ FC นะครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรมาเบิ่งได้นะครับผมตำบลยังเกาะ
ตำบลท่าก้อนอำเภออากาศ
ครับตำบลท่าก้อนนะครับผม เดี๋ยวบัตรอันปิดคลิปเดี๋ยวก็ถามอีกคือเก่าหั่นแหละ <laughs> ลืมนะครับ แต่ไต่ไฟยังสี่เลยนะครับ นี่ กะประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับผมกะสิเสร็จอยู่ดอกเบิ่งทรง <laughs> จักสิเสร็จบ่เสร็จดอกวะเบิ่ง เสร็จไหมลุงชินชั่วโมงครึ่ง
เบิ่งทรง
เบิ่งทรงคือไหม คือบ่คือ แม่นบ่ วันนี้มีได้ยินข่าวว่ามีเสื้อมาแจก FC ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
กี่ตัว
สอง
สองตัว สองตัวต่อสองคันใช่ไหม หรือคันหนึ่ง <laughs> นี่ครับ ลุงชินมีเสื้อมาแจก FC ทุกท่านเลยนะครับรอบแรกเลยนะครับ ยกแรกแหกมันนะครับแจกเสียพุละ2ตัวว่าท่านว่าแล้วว่า นะครับตัวนี้ L5018 นะครับสีเขียวนะครับเด้อสีเขียวนะครับตัวนี้ สีเขียวครับสร้างเพิ่นกำลังประกอบอยู่นะครับ ส่วนเจ้าภาพเพิ่นกำลังนะครับเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่สงสัยอ้อมอีปูกับป่นกบแบบเบิ่งทรง นะครับ <laughs> นะครับโอเคนะครับพี่น้องเด้อค่อยแต่เบิ่งกันนะครับ ตัวนี้ รถก็มา2คันคือเก่าแล้วครับพุ่น คันที่4มื้ออื่นเช้านะครับ จังสิเฮ็ดอยู่ที่อำเภอ วานอนอิหยังก็พอ มันมีต่อไทยบ่ มา วานอนนิวาสนะครับห่างกันประมาณ20กว่าโลได้นะครับ จากการคาดการณ์นะครับ20กว่าโลนะครับมื้อนี้ก็ที่นอนอยู่ อากาศอำนวยนะครับนี่มื้อนี้อากาศดีต้องนอนอยู่ที่อำเภออากาศอำนวยนะครับ มื้อนี้ โอเคนะพี่น้องเฮาเฮ็ดมาประมาณชั่วโมงกว่ากันเรียบร้อยนะพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้ กะเดี๋ยวกะที่ลองระบบน้ำมูกน้ำมันพี่น้องตัวนี้ก็เป็น L50 สีน้ำเงินนะครับผม เดี๋ยวให้เขาลองระบบน้ำมันก่อนนะครับผมทุกคันต้องลองระบบน้ำมันนะครับ เพื่อมันซึมมันหัวมันหยังนะครับผมเพื่อมันเป็นตาหมอกตาหมดนะครับเขาต้องลองก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ยันขึ้นเลยนะครับ แต่บ่ทันดึกหรอกครับพี่น้องบ่ทันได้พอ2 ทุ่มนะครับ เพราะว่าเฮาก็มาฮอดประมาณ6 โมงพอดีกว่าสิจัดสถานที่แล้วนะครับเพราะว่าฝนก็ตกนะครับมันก็นะครับ ล่าช้าไปน้อยหนึ่งอยู่แต่ก็บ่เป็นปัญหานะครับ เดี๋ยวค่อยเคลื่อนออกมาก็ได้ สุดเชื่นปลดไฟหลอดนี่อันแม่นเดี๋ยวที่แลนรถออกมา ปลดหลอดเดียวเราก็เสียไหมเอาหลอดใต้ล่างก็ได้ เอาหลอดใต้ล่าง นะครับ ขาค้ำนะครับลบตะแคงให้เบิดนะครับ ตัวนี้ก็ จุดธูปนะครับเปิดโทรกระบอกเหลืองนะครับ ผม สติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับยังงามนะพี่น้อง โอเคไป มา ยิงบอกตัว
แต่ว่าคนเก็บบล็อกเก็บไว้ไว้ว่ะ
บอกอยู่ไหนอ่ะ การเดินทรงเดินสายเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับพี่น้อง อันนี้กับมืออื่นนะครับห่างจาก บ้าน FC ไอ้วานอนนะครับ ก็ประมาณ30 กิโลได้นะพี่น้องเด้อ เป็น MU 57แรงนะครับ ตัวนี้ หมื่นเศร้านะครับ แล้วก็ที่ไปห้วยเม็กเป็น M60 นะครับผม M60 เป็นคันที่6ของรอบนะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นมา บนระบือนะครับบนระบือ สารคามนะครับ6เครื่อง คือเก่าแหละครับ รอบละ6เครื่อง ออกจากนี้ก็จะไปอุดรต่อนะครับ แล้วจังสิวนไปแถวแถว ไอ้ชนแดนแล้วก็ แถวแถวบุรีรัมย์นะครับ ผม คันละรอบละ2-3คันนี่แหละครับพี่น้อง มันหลายพี่น้องเด้อแล้วก็ผมก็เฝ้าสัวตายกันแหละพี่น้องเนี่ยครับเมื่อปานใดผมก็เฮ็ดให้มันแล้วนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็จะได้แล่นเฮ็ด2คันก็จะได้กลับบ้านนะครับฮอดบ้านตะเวนนะ เชียนเอาเสื้อมาแถมแน่ เนี่ยหนังสดชื่น ทำไร กินน้ำปะนะ โอ้ย นะครับก็เป็นรุ่นหกหูนะครับ ผมดามให้เบิดได้พี่น้องเด้อ นะครับบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดไปซื่อๆนะครับเฮาสิพัฒนาให้พี่น้องเฮา หม่องใดมันเป็นจุดตกบกพร่องหม่องใดมันที่ว่ามันเป็น จุดบอดหรือว่าจุดใดพี่น้องบอกผมนะครับ แล้วก็ผมก็สิพยายามปรับปรุงให้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับผมเล็งเห็นนะครับ ว่าผมย่านมันงอมันหยังผมก็ดามให้เบิดเลยนะครับ ตัวนี้ผมย่านมันเชือกมันกระชอก ผมก็งอให้อีกนะครับ ผมพยายามนะครับ เพราะว่าผมมีมันนะเวลาผมเฮ็ดมันนะผมจะรู้นะครับ ผมจะเบิ่งโจทย์ที่ตัวของผมเองก็เป็นหลักที่ผมไปเฮ็ดมัน แต่ผมจะไปเกาะไปขับเองนะครับ ทุกอย่าง นะครับ ตัวนี้ก็เฮ็ดมาจากไอเดียที่ว่าผมไปเฮ็ดเวลามันดึงเชือกนะ มันดึงไกลนะพี่น้อง เวลาเขาเกาะสองผืนมันดึงยากผมก็เฮ็ดออกมาให้แล้วพี่น้องก็ขอสองผืนง่ายๆตัวนี้ผมย่านมันงอผมก็ดามให้อีกนะครับ เป็นเหล็กฉากนะครับ ผมดามให้เบิดทุกจุดนะครับ ตัวนี้ดามให้เบิด เพิ่มความกว้างความยาวให้อีกนะครับ เพื่อว่า พี่น้องเขา เอาไปยกอ้อยนะครับ เอาไปยกไม้ยูคาเอาไปยกต้นยางนะครับ เพราะว่าผมเพิ่มให้มันกว้างขึ้นเพื่อให้มันได้รับ หัวท้ายมันแบบ balance กันนะครับ รุ่นก่อนมันสิแคบอยู่ประมาณ5 เซนผมก็เลยขยายออกให้อีกนะครับ ผมเป็นรุ่นใหม่ให้อีกนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากได้รุ่นใหม่โตเตอีก ผมก็เฮ็ดให้ได้ แต่ว่าต้องเพิ่มเงินนะครับ อีก2,500นะครับ หรือว่าผู้ใดอยากใส่ตัวกอผ่าคนเกี่ยวเป็นคนกอเพื่อว่าขอได้ทีละ10 15ผืนเพื่อที่เอาไปส่งให้ครับ คนฟันละมันผมก็เฮ็ดให้ได้นะครับ อันนั้นเพิ่มเงินอีกประมาณ 800นะครับตัวนั้นนะครับเด้อ
ไอ้เสื้ออยู่สาย
อันนี้ก็ดามบนและล่างให้นะครับเอามาสองตัวสองตัวเอามาพี่เอามาพี่เอามาใกล้ๆรถเร็ว นี่ครับผม ปาดตัว เสียคืองามแท้หัวหน้า มีไส้หรือยัง นี่ นะครับผม มาตรฐานงานสั่งนะครับ อูเฮานับจากรอบนี้เป็นต้นไปนะครับ จะมีเสื้อแถมทุกรอบนะครับผมนับจาก
นอกจากลืม
รอบนี้เป็นต้นไปนอกจากลืมนะครับเด้อค่าท้ายรูปกับเสียพุละร้อยนะครับเด้อ <laughs> เสียพุละร้อยตัว
ลาออกกล้องมันก็ต้องได้
<laughs> ไม่ได้หรอกต้องเสีย นะครับร้องระบบน้ำมันบ่ร้องสินะ นี่ครับให้เสียให้เสียนะครับ นี่ครับพอแล้วไอ้แล้วก็นะครับเพชรอยู่นักกินนะครับเสียสองตัวเด้อต่อไปนะครับได้เสียทุกคนนะครับไม่เป็นทุกคนดอกคันละสองตัวเพราะว่า FC ขอมาเอาไปร้องมาเจาะเดี๋ยวไปร้องไปเร็ว ทดสอบได้ไหมครับเดี๋ยวผมจะเอาออกมาทดลองให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ มันก็มืดแน่พี่น้องเด้อบางคำก็อาจจะบ่ค่อย สวยงามปานใดนะครับย้ำเช้า <coughs> ย้ำเช้าจัง เอาไปโชว์ไทยบ้านนะครับเพื่อเพิ่นอยากได้ ตัวเฉียวกระบอกเหลืองสติ๊กเกอร์สวยๆนะครับสะท้อนแสงนะครับพี่น้อง ทีมอูเฮานะครับติดได้ทุกรุ่นนะครับพี่น้อง แล้วก็ติดฮอดหน้าบ้านเลยนะครับลูกค้าไม่ต้องเอารถไปนะครับ FC ไม่ต้องเอารถไปเลยนะครับหาหยังด้วยนี่ ฝนตกเจ้ นะครับเดี๋ยวจะยกให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อ นะครับเขาออกมาแล้วพี่น้องเอามาเยกมาเยก นะครับ นะครับออกมาแล้วนะครับ ยกเลยยกเลยพอ เบิ้งอันนั้นน้ำเด้อ โอเคนะครับเสียบถึงโอ้ยสายไฟสดชื่น สายไฟ
เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
เดินหน้าอีกปาดมันสายไฟพุ่นนะพี่น้อง
โอ้
พอ อีกอีก ว้าว แจ๋วลูกชิ้นมาอีก นะครับเพียสวยๆเลยนะครับ ทดลองนะพี่น้องเด้อเมื่อไปไหนก็ต้องทดสอบนะครับ ระบบเขานะครับ อันนี้มันคอยนะครับแล้วบ่เกี่ยวกันมันต่ำ ยกกระสูงนะครับ เลยลงหกล้อเราเลยนะครับผมตัวนี้ หกหูพี่น้องเด้อ แล้วก็ตัวกอกับกว้างเพิ่มขึ้นนะครับผมเอากระบอกไปดันให้เพิ่นดู ยกล้อโชว์หน่อยโชว์ลูก นี่ครับผมยกล้อได้เลยนะครับ ไปเอาไปไว้ไปไว้ เอาพอแล้วพอแล้ว เอาไปไว้ ถอยเอาไปไว้ นะครับ ทดสอบเสร็จแล้วเฮาก็เก็บตัวพี่น้องมาที่นี่ อ้ายแล้วก็สิได้เอาไปยกมัน ยกอ้อย ยกนั่นยกนี่ไปแหละครับ เป็นไหนคือบ่ ถืกใจบ่ ถืกใจหรือเปล่า บ่กล้าเว้า อยากอายกล้อง โอ้ยเนาะ ย่านได้ออกยูทูบพี่น้องเอ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะครับผม รับรองถืกใจอยู่แล้วครับ ยิ้มแข้วบ่หุบจักเทื่อนี่ <laughs> นะครับ พูดน่ะ บักสูบยาก็พอได้ โอ้ย เป็นไง ถ้าบ่ได้สูบยามันเป็นจังไดนะครับ จังไปพ้อกันอยู่ใกล้ๆ ล่ะ 30 กว่าโลนะครับผม อยู่อำเภอวานร หยังก็นิวาสนี่เนาะ เป็น MU สีน้ำเงิน 57 แรงนะครับ แยกระบบนะครับผม ค่อยไปพ้อกันเลยนะครับ